ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการบ่มมะม่วงเขียวใหญ่นะครับ คือมะม่วงเขียวใหญ่นี่จะลูกใหญ่ ถ้าเราไม่บ่มเนี่ยมันจะเน่าเยอะนะครับ อย่างตรงนี้ มันจะเน่าใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่บ่มนี่มันจะเยอะเลย แต่ถ้าเราบ่มมันอาจจะมีการเสียนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีการเร่งให้สุกไวขึ้น มาดูวิธีการนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี แก๊สบ่มนะครับ ผมจะใช้2ถุง เพราะว่าเนื้อของเขาเยอะ ถ้าใส่น้อยอาจจะสุกไม่ดีนะครับ กระดาษน้ำแล้วก็เทปกาว ถุงพลาสติกลังกระดาษ มาดูวิธีการนะครับ เราจะเอาแก๊ส ห่อกระดาษ นี่ครับแก๊สบ่ม เราจะห่อ สองห่อเลยนะครับ อันนี้ห่อที่หนึ่งนะครับ ที่ใช้สองห่อเพราะว่า มะม่วงเขียวใหญ่จะลูกใหญ่มาก จะได้สุกทั่วถึงนะครับ ถ้าเราบ่มเวลารับประทานตอนสุกมันก็จะรสชาติดีกว่าไม่บ่มนะครับ เราก็เอาถุง เนี่ยครับพลาสติก เพื่อไม่ให้น้ำเปียกรังนะครับ แก๊สวาง นี่ครับมะม่วงจะลูกใหญ่เราต้องบ่ม ถ้าไม่งั้นมันสุกมะม่วงจะสุกไม่ทั่วถึงกัน ถ้าเน่าอย่างนี้ก็จะเน่าน้อยลงเพราะเราเร่งให้สุกไวขึ้น ถ้าเราทิ้งไว้มันก็จะเน่าเยอะ ทำให้ รับเสียหายนะครับ ทีนี้ก็ เอาน้ำหยอดก่อนนะครับ ให้เปียก เพื่อให้แก๊สไปทำปฏิกิริยากับแก๊ส จะได้ให้มะม่วงสุก ก็เอาถุง คลุม ติดเทปกาว ครับ หลังจากเราบ่มได้3วันนะครับ เราก็จะมาเปิดดูนะครับ วิธีดูว่ามะม่วงสุก หรือเปล่า บางทีเขียวอยู่เราบีบดูนะครับมันจะนิ่ม นิ่มนิ่มนะครับ ถ้านิ่มแบบนี้ นี่นะครับมันก็จะเน่านิดนึงเพราะว่ามันเน่าตั้งแต่แรก แต่ถ้าเราไม่บ่มมันจะเน่าเยอะนี่นะครับ มันจะช่วยได้นิดนึงนะครับ ลูกสวยๆนี่ก็บีบดูนะครับมันจะนิ่ม เราบ่มได้ นี่ก็เน่านิดนึงนะครับเพราะว่ามันเน่าแต่แรก ทีนี้ เราก็ เอามาไว้ข้างนอกอีกสัก 2-3 วันให้มันเหลืองเต็มที่นะครับ แต่ถ้าเราไม่บ่มเลยนี่จะเน่าเยอะ จะเสียทานไม่ได้นะครับ ครับก็จบวิดีโอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ